แสงสุดท้ายของวันอาบไล้ทุ่งรวงทอง แม่ยืนนิ่งณที่เดิม สายลมพัดโชยกลิ่นดินและกลิ่นข้าวหอมกรุ่น ในมือของแม่กำกำไลฟาง เส้นเล็กๆที่เปื่อยยุ่ยจนเกือบขาด เป็นกำไลที่เมฆลูกชายคนเดียว เคยให้ตอนเด็กๆ พร้อมกับคำสัญญาว่า ผมโตขึ้นจะกลับมาทำนาช่วยแม่นะ เสียงโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าดังขึ้น แม่รีบกดรับด้วยมือที่สั่นเทา
เมฆลูกแม่
ปลายสายเป็นเสียงออดอ้อน แม่จ๋า หนูขอเงินอีกก้อนได้ไหม ค่าเทอมเทอมสุดท้ายจริงๆแม่ จ่ายแล้วหนูจะได้กลับบ้าน กลับบ้านเราไปกลับแม่ วันแม่ปีนี้เลยนะ แม่ยิ้มทั้งน้ำตา
ได้สิจ้าลูก เดี๋ยวแม่รีบไปโอนให้
โดยไม่รู้เลยว่าเงินก้อนนี้คือเงินก้อนสุดท้ายที่เหลือจากการขายที่นาผืนเล็กๆที่ติดกัน ในห้องสี่เหลี่ยมอับทึบกลางกรุง เมฆโยนเงินปึกนั้นลงกลางวงพนัน เสียงเฮของเพื่อนกินดังก้อง เขากระดกเหล้าเข้าปากอย่างผู้ชนะ แสงไฟนีออนสาดส่องให้เห็นรอยยิ้มที่ปราศจากความสำนึกผิด บนข้อมือของเขาคือนาฬิกาเรือนใหม่แวววาว ที่ได้จากการจำนำสร้อยคอทองคำ สมบัติชิ้นสุดท้ายที่พ่อทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า ซึ่งแม่มอบให้เขาก่อนจากบ้านมา ที่กระท่อมปลายนา แม่แบ่งข้าวคลุกปลาทูครึ่งหนึ่งให้กับเจ้าแก่ สุนัขที่ซื่อสัตย์ซึ่งนอนหมอบอยู่ข้างๆ เจ้าแก่เลียมือเหี่ยวย่นของแม่เบาๆ แล้วหันไปมองทางลูกรัง มันเฝ้ารอเป็นเพื่อนแม่ทุกวัน
อีกไม่นาน พี่เมฆเขาก็จะกลับมาแล้วนะ เจ้าแก่
แม่พึมพำกับเพื่อนสี่ขาที่ภักดีที่สุดของเธอ กลางดึกเสียงโทรศัพท์ปลุกแม่ให้ตื่นตระหนก ไม่ใช่เสียงของเมฆแต่เป็นเสียงเย็นชาของเจ้าหน้าที่ ลูกชายของคุณถูกจับข้อหาฉ้อโกง และมีหนี้สินท่วมหัวจากการพนันครับ เราพบของกลางเป็นสร้อยคอทองคำที่เพิ่งรับจำนำมา โลกทั้งใบของแม่พังคลืนลงมา กำไลฟางในมือหลุดร่วงลงสู่พื้น เหมือนหัวใจที่แหลกสลายไม่มีชิ้นดี เช้าวันแม่ ฝนพรำลงมาไม่ขาดสาย แม่นั่งนิ่งอยู่ที่ชานเรือน ในมือถือเสื้อเชิ้ตตัวใหม่ที่ตั้งใจตัดเย็บไว้ให้ลูกชายใส่กลับบ้าน เจ้าแก่นอนซบอยู่ที่ตัก ครางหงิงหงิงราวกับจะปลอบใจ บนโต๊ะข้างตัวมีจดหมายจากเรือนจำวางอยู่ แม่ไม่ได้เปิดมันอ่าน สายตาของแม่เหม่อมองออกไปยังทุ่งนาที่ว่างเปล่า ไม่มีการรอคอยอีกต่อไปแล้ว มีเพียงความจริงอันโหดร้ายว่า รวงข้าวที่แม่เฝ้าฟูมฟักได้ร่วงโรยไปก่อนเวลาเก็บเกี่ยว และของขวัญวันแม่ปีนี้จะไม่มีวันถูกส่งถึงผู้รับตลอดกาล
In a garden free from gloom.